แร็คหลังคา Toyota ALTIS คันนี้ติดตั้งแร็คหลังคาตัวถาดทรง SCR-Basket No.9 นะคะ อย่างที่คุณลูกค้าเห็นนะคะ เป็นแร็คหลังคาสไตล์ออฟโรดนะคะสำหรับผู้ที่รักสายป่าสายลุยสายโหดสายเท่นะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ ต้องจบด้วยทรงนี้เท่านั้นนั่นคือ SCR-Basket No.9 แต่ข้อดีของเขาคือ เป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะคะ ที่คุณลูกค้าเห็นอยู่นั้นนะคะ เห็นไหมคะ แป๊บหนาๆแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวนะคะ SCR ราชาแร็คหลังคานะคะ คันนี้นะคะติดตั้งตัวถาดนะคะ SCR-Basket No.9 ด้วยขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่ง เมตร ความยาวของตัวถาดอยู่ที่หนึ่งเมตรสามสิบนะคะ พร้อมด้วยคานขวางทรง อาร์ บี ศูนย์ สาม สีดำนะคะ จะขึ้นชื่อเรื่องการลู่ลมและมีฉายาว่าคานขวางทรงปีกเครื่องบินค่ะ คานหนาขาตรงรุ่นติดตั้งง่ายไม่ต้องเจาะตัวรถนะคะ พาไปชมใกล้ๆกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะบอกได้เลยนะคะ ว่าโอ้โหแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆนะคะ กับยอดขายที่ถล่มทลายเนื่องจากทรงนี้นะคะ ส่วนมากนะคะ งานที่คุณลูกค้าเห็นทั่วไปนั้นจะเป็นเหล็กใช่ไหมคะ แต่ของ เอส ซี อาร์ นั้นนะคะ เป็นงานอลูมิเนียมค่ะ และแป๊บที่ให้หนาๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ งานสวยงานดีมีคุณภาพนะคะ เรียนเชิญมาที่ เอส ซี อาร์ ราชาแร็คหลังคานะคะ ของเรานะคะมีให้เลือกทั้งหมดหลายรูปแบบหลายรูปทรงเลยทีเดียวนะคะ เห็นไหมคะสวยงามมากๆ ติดออกมาแล้วหล่อมากๆเลยค่ะ เท่มากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลใจไปเลยนะคะ เรามีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าถึงที่คุณลูกค้าสามารถติดตั้งเองง่ายมากๆ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะนะสวยงามจริงๆนะคะ โอ้โหเท่มากๆเลยค่ะ ติดออกมาแล้วหล่อสุดๆเลยค่ะนะสวยงามจริงๆนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เรายินดีดูแลยินดีบริการ ยินดีรับใช้คุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ